เปิดศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดด้วยการทิ้งท้ายข่าวปลายปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สัปดาห์สุดท้ายปลายธันวา เป็นข่าวรับขวัญปีใหม่สากล ขวัญดีขวัญร้ายคือขวัญหมายได้ว่า สัมปชัญญะบริบูรณ์มีสติสตังและข่าวเดียวกัน สถานการณ์เดียวกัน ก็เป็นได้ทั้งข่าวดีและข่าวร้ายในทีเดียว ขึ้นกับว่าขั้วไหนเชียร์ใครในข่าว จั่วหัวเท่านี้เปิดประเด็นเป็นว่าข่าวรับปีใหม่ในห้วงกระแสสังคม ข่าวการประกันตัวราษฎรในกระแสสื่อเป็นวาระทางสังคมควบคู่กันไป ไล่ย้อนทวนไปไม่นานนักสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนปีหกสี่ที่แล้วศาลรัฐธรรมนูญฟันโชว่าการเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ของขบวนการราษฎรเท่ากับการล้มล้างการปกครองอันมีกษัตริย์เป็นประมุข เป็นภาษาชาวบ้านว่ากันเข้าใจได้ง่ายๆอย่างนั้น ส่วนที่ตุลาการยกอ้างว่ากษัตริย์ปกครองประเทศมาตั้งแต่ต้นตราบจนปัจจุบันหรือการตีโต้คำวินิจฉัยต่างๆก็ยังเป็นวาทะทางสังคมเป็นวาระที่จะต้องคว่ำข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มานี้ต่อเนื่องกันมา แต่ต้นเดือนธันวาทางศาลยุติธรรมทั่วไปที่ไม่ใช่ศาลการเมืองแบบศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลฎีกานักการเมืองนั่นก็คือศาลอาญาที่จะต้องมาตัดสินคดีทางการเมืองนั่นก็คือการชุมนุมทางการเมืองที่ถูกแจ้งข้อหาความผิดตามกฎหมายเข้าข่ายความอาญาแต่พูดให้ถูกต้องก็คือกำลังพิจารณาคดีและยังไม่ได้มีการตัดสินใดๆ การจับกุมคุมขังแกนนำราษฎรหลายครั้งหลายคนเป็นที่รับรู้แล้วการยื่นประกันตัวหลายครั้งหลายคนก็เป็นที่รับรู้แล้วศาลไม่ให้ประกันโดยยกเหตุผลว่าไม่มีเหตุให้เปลี่ยนแปลงคำสั่งก็รับรู้กันโดยทั่วสากลแล้วเช่นกันและความฉงนที่ผู้มีอำนาจเกรงว่าหากปล่อยไปจะทำผิดซ้ำอีกก็ได้ฉงนในหมู่ผู้ติดตามข่าวสารมามากโขแล้วจนหลายคนคาดเดาได้อย่างแม่นยำ แต่ตามกระบวนการการขอประกันตัวยังดำเนินไปและจะต้องดำเนินไปอีกหรือไม่อย่างไร รอบนี้เหมือนว่ามีความหวังที่ปกติศาลอาญายกคำร้องไม่นัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวหรือขอประกันตัวมารอบนี้ได้นัดไต่สวนคำร้องและนัดฟังคำสั่งห่างกันสองสัปดาห์ ทั้งแกนนำราษฎรที่อยู่ในเรือนจำ และสมาคมและครอบครัวรวมถึงทนายความจึงมีความหวังว่าศาลท่านอาจจะพินิจพิเคราะห์ด้วยเหตุด้วยผลทบทวนหลักสิทธิการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีและหลักการที่ว่าผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาญาต้องถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่ายังคงเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลจะมีคำตัดสินถึงที่สุดว่าผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหา สองประเด็นข้างต้นสองหลักการข้างต้นเป็นสิ่งสำคัญ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ศาลอาญานัดฟังคำสั่งว่าจะให้ประกันตัวสี่แกนนำราษฎรหรือไม่ สี่คนประกอบด้วยไม้พานุพงศ์จาดนอกแกนนำเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตยถัดมาไผ่ดาวดินจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาแกนนำกลุ่มทะลุฟ้าถัดมาคืออานนท์นำพาทนายความสิทธิมนุษยชนและคนสุดท้ายเพนกวินพริชชิวารักษ์แกนนำแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมรวมเป็นสี่แกนนำราษฎรที่ยื่นประกันตัวครั้งนี้ทิ้งท้ายปีหกสี่รับปีหกห้า ทั้งหมดถูกขังรอบนี้ช่วงกลางเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีที่แล้ว ก่อนวันหวยออกเนื่องจากมีหมายจับแกนนำราษฎรหลายคนเพนกวินพริชชิวารักษ์เข้ามอบตัวสำนักงานตำรวจแห่งชาติราววันที่เก้าสิงหาคมพร้อมกับแกนนำบางคนส่วนอานนท์นำพาเข้ามอบตัวหลังจากนั้นสักวันสองวันและทั้งหมดไม่ได้รับการประกันตัวรวมถึงถูกถอนประกันตัวในคดีการเมืองอื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุม แกนนำทั้งสี่คนถูกคดีหลักร่วมกันในคดี สิบเก้า กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรหรือคดีปักหมุดสนามหลวงเมื่อวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พื้นที่สนามหลวงคว่ำกับธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์มีการปักหลักค้างคืนครั้งแรกของขบวนการเคลื่อนไหวคนหนุ่มสาวและมีการจัดกิจกรรมปักหมุดคณะราษฎร หกสาม ที่ท้องสนามหลวงด้วยคดีนี้จึงเรียกในหน้าสื่อว่าคดีปักหมุดสนามหลวงด้วย อานนท์นำพาถูกถอนประกันในคดี สิบเก้า กันยาเนื่องจากขึ้นปราศัยรำลึกหนึ่งปีการชุมนุมแฮร์รี่พอตเตอร์ที่หอศิลปะกรุงเทพมหานครสัปดาห์แรกสิงหาคมปี หกสี่ ที่แล้วหากย้อนกลับไปม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์จัดที่แมคโดนัลด์สาขาราชดำเนินเมื่อปี หกสาม เป็นครั้งแรกที่ทนายอานนท์ได้พูดถึงข้อเสนอการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์และถูกหยิบยกขึ้นมาในการเคลื่อนไหวของขบวนการคนหนุ่มสาวนับเนื่องมา ส่วนเพนกวินพริชชิวารักษ์ถูกถอนประกันตัวกรณีสาดสีหน้าหน่วยงานตำรวจตระเวนชายแดนที่คุมขังกลุ่มทะลุฟ้าและเมื่อไผ่ดาวดินออกมาก็ได้จัดกิจกรรมสาดสีต่อเนื่องที่สถานีตำรวจในพื้นที่ ก็ถูกถอนประกันตัวอีกไม้พานุพงศ์ก็อีรอบเดียวกันไม่ถูกถอนประกันในคดีเดิมที่เกี่ยวเนื่องกับการชุมนุมก็ไม่ได้รับสิทธิการประกันตัวระหว่างพิจารณาคดีนั่นเอง และต้องย้ำทุกคดีศาลยังไม่ตัดสินไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาคดีบางคดียังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวน กฤษดางนุจรัตน์ทีมทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเข้าให้ความช่วยเหลือทางกฎหมาย ทำหน้าที่ยื่นประกันหลายครั้งหลายคราครั้งนี้ด้วยเช่นกันศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนจัดตั้งก่อตั้งขึ้นมาหลังการรัฐประหาร สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ความช่วยเหลือทางกฎหมายกับคดีการเมืองผู้ถูกกล่าวหาต่างๆรวมถึงมีกองทุนราษฎรประสงค์ที่กลุ่มจัดตั้งขึ้นมาหลังการสลายการชุมนุม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสาม ไม่นานนัก และต่อเนื่องมาเป็นกองทุนระดมทุนเพื่อช่วยเหลือในด้านการประกันตัวว่าด้วยเงินทุนระดมเงินบริจาคจากประชาชนทั่วทั้งประเทศ เอาเป็นว่าสรุปคณะผู้บริหารผู้พิพากษาศาลอาญาไม่ให้ประกันสี่แกนนำโดยให้เหตุผลเช่นเดิมว่ากลัวไปทำความผิดที่ถูกกล่าวหาไว้อีกและเป็นคดีร้ายแรงแต่ละคนโดนหลายคดีอัยการทนายความแผ่นดินซึ่งเป็นโจทก์จึงคัดค้านการประกันตัว รวมความคิดความเห็นแน่นอนที่สุดทนายความระบุสู้เต็มที่และยืนยันลูกความคือแกนนำราษฎรวิจารณ์ผู้มีอำนาจโดยสุจริตคดีนี้จึงเป็นคดีการเมืองคู่ขัดแย้งคืออำนาจรัฐและตามกฎหมายอาญาและหลักการทั่วไปและที่บัญญัติไว้ในกฎหมายต่างๆหรือระดับสากลนั่นเองก็คือผู้ถูกกล่าวหาหรือผู้ต้องหาในคดีอาญาต้องถูกสันนิษฐานไว้ก่อนว่ายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าศาลจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดว่าผิดจริงตามที่ถูกกล่าวหาดังว่า หลักการนี้รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญและที่น่าฉงนสนเท่นั้นก็คือไม่เคยมีหลักกฎหมายใดระบุหรือเขียนไว้เลยว่าถ้าผู้ต้องหาคดีอาญาโดนหลายคดีหรือเป็นคดีร้ายแรงก็ต้องถูกตัดสิทธิ์การประกันตัวเพื่อต่อสู้คดีหรือไม่ให้ประกันตัวเพราะโดนคดีร้ายแรงไม่เคยมีบัญญัติไว้ ดังนั้นงานนี้ทนายความก็งงและไล่อัยการไปทบทวนการทำหน้าที่ของตัวเองนี่ว่ากันด้วยหลักสิทธิการประกันตัวและหลักสันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ถูกกล่าวหาอย่างบริสุทธิ์ให้ตระหนักในห้วงสำนึกของผู้มีอำนาจที่เกี่ยวข้องและผู้คนในสังคม กฤษดางเปิดเผยว่าเมื่อทราบข่าวกลุ่มราษมัม ต่างร้องไห้โฮปล่อยโฮออกมาส่วนตนในฐานะทนายก็ไม่รู้ว่าจะปลอบใจอย่างไรแนวทางต่อสู้ก็คือสามวิธีนั่นก็คือให้แกนนำราษฎรและครอบครัวไปปรึกษากันว่าจะยื่นอุทธรณ์คำสั่งไม่ให้ประกันตัวหรือไม่หรือแนวทางที่สองขอยื่นประกันตัวใหม่และแนวทางที่สามไม่ต้องยื่นประกันตัวอีกครั้งและชัดเจนแล้วว่า มีถ้อยคำจากผู้ที่อยู่ในเรือนจำคือแกนนำราษฎรทั้งสี่คนจะไม่ขอยื่นประกันตัวอีกไม่ให้อำนาจทนายความหรือผู้ใดไปดำเนินการยื่นประกันตัวโดยเห็นว่าการไม่ให้สิทธิการประกันตัวเป็นความอยุติธรรมและใช้วิธีการดังว่าในการต่อสู้ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชัดเจนแล้วจะไม่มีการยื่นประกันตัวอีก แน่นอนที่สุดกลุ่มราษฎรหลากหลายคนหลากหลายคดีเคยต่อสู้ด้วยวิธีการหลากหลายทั้งอดอาหารในคุกมาแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยวันเป็นประวัติศาสตร์การประท้วงกระบวนการยุติธรรมสามารถกระทำได้ในหลายๆวิธีในหลายๆที่ทาง มีการถอนทนายความโดยไม่มีทนายความต่อสู้คดีก็ทำมาแล้ว ศาลให้ประกันตัวรอบนี้หรือไม่ และชัดเจนแล้วว่าไม่ให้ประกันตัวการต่อสู้ยังไม่สิ้นสุดเช่นเดิมในบริบทนี้
ก็เราก็ก็ได้พูดกับศาลไปในชั้นไต่สวนจนหมดแล้วนะ เช่น คือเรื่องนี้มันมีประเด็นใหม่ขึ้นมาในการไต่สวนเมื่อวันที่สิบเจ็ดคือทั้งสี่คนเนี่ย ยอมรับ ยอมกำหนดเงื่อนไข สำหรับตัวเอง ว่าถ้าหากศาล มีคำสั่งอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราว จะ ปฏิบัติไปตามเงื่อนไขที่ศาลเคยกำหนดไว้กับ คุณรุ้งนะ ก็สรุปสั้นๆก็คืออยู่ที่บ้านยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะ แล้วก็ไม่เดินทางออกนอกประเทศติดกำไล อี เอ็ม แล้วจะมาได้ก็เฉพาะศาลมาหาหมอรักษาพยาบาลหรือว่าไปสถานีตำรวจตามที่ถูกหมายเรียกเท่านั้น นอกจากนั้นก็ เป็นไปตามเงื่อนไขเดิมของลุงทุกอย่าง ซึ่ง ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ ซึ่งผมก็แปลกใจว่าทำไมที่ประชุมผู้บริหารศาลอาญาถึงไม่ เอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นเพราะว่า ผมยังได้ได้คุยกับผู้บริหารศาลอาญาบางท่านท่านก็ยอมรับว่าหลังจากที่ได้ปล่อยตัวชั่วคราวลุงไปมีเงื่อนไขเนี่ย ลุงก็ไม่ได้ไปปฏิบัติที่ติดเงื่อนไขใดๆ
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นไปตามกระบวนการของคดีจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับถ้าสมมติว่าถ้าศาลไม่ให้ประกันแบบนี้ก็จะใช้ระยะนาน
คืออย่างเงี้ย คดีของศาลอาญาที่ทุกอย่างเพนกวินกับเฉพาะศาลอาญากรุงเทพรัชดาเนี่ยก็ คนละประมาณ เจ็ดแปด คดีแล้ว ทั้งไผ่ทั้งอานนท์ทั้งไผ่ทั้งไม้ก็มีอีก สามสี่ คดีเนี่ย คนพวกนี้ก็คงต้องใช้เวลาในระหว่างพิจารณาคดีที่ศาลยังไม่ตัดสินเนี่ย และศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนี่ยก็คงจะต้องติดอยู่อย่างน้อยไม่ต่ำกว่าสามปี เพราะคดีนี้มันเป็นคดีที่ คดีประเภทนี้มันเป็นคดีที่ต้องสืบพยานจำนวนมากอ่ะ เพราะมันเป็นคดีการชุมนุม ซึ่ง ยกตัวอย่างนะ ในคดีชุมนุมที่สถานทูตเยอรมัน ที่มีคดีน้องไม้แล้วก็กลุ่มคนไปยื่นหนังสือเนี่ยศาลอาญากรุงเทพใต้นัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรก เดือนมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ คือเป็นคดีที่ ที่เบญจาไม่ได้รับการประกันตัว คือ ถ้าถามก็คือไม่ไม่ต่ำกว่าสามปีอะ จนกว่าคดีเสร็จ ซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเขาบริสุทธิ์แล้วจะทำไง
ทีนี้แนวทางในการต่อสู้หลังจากนี้ครับทนายวางไว้ยังไงบ้างว่าเราจะทำยังไงจะพยายามยื่นประกันตัวต่อหรือไม่
ในเรื่องคดีก็คงต่อสู้ไปตามแนวทางที่ว่าเป็นการติชมโดยสุจริตนะ ตามสิทธิของประชาชนแต่ว่า ในส่วนของเรื่องการประกันตัวเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดผ่านคอนเฟอเรนซ์ให้ทั้งสี่คนไปประชุมกัน ว่าเขาคิดยังไง เมื่อกี้ก็ได้คุยกับพ่อแม่ของ ที่ลงมาช้าเนี่ยก็ได้คุยกับพ่อแม่ของทั้งสี่คนก็ ให้เขาลองไปปรึกษากันดูว่าหนึ่ง จะอุทธรณ์คำสั่งไหมหรือจะยื่นใหม่ เขาถามผมผมก็บอกว่าถ้า ถ้าเป็นในลักษณะคำสั่งที่ศาลสั่งวันนี้เนี่ย โอกาสที่คุณได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวยาก แสดงว่ามันมันก็ไปอยู่ในทิศทางวนอยู่ตรงนี้ คำสั่งก็มีเหตุผลเดียวอ่ะคือถ้าให้ประกันไปก็ไปทำความผิดอีกใช่ไหม ทั้งทั้งที่มันเป็นระบบที่ว่ายังไม่รู้เลยว่าเด็กผิดหรือเปล่า แล้วเงื่อนไขผิดหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้น เขาถามผมในชั้นเนี้ยผมไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจผมบอกว่าให้เด็กสี่คนเข้าไปประชุมกัน เพราะเขาอยู่ติดอยู่ที่เรือนจำด้วยกันเนี่ยถ้ามีโอกาสก็คุยกันซะ ว่าคุณจะยังไงคุณจะยอมรับชะตากรรมตรงนี้เพื่อต่อสู้ไปในคุก แล้วก็สู้สู้คดีไปซึ่งมันอาจจะใช้เวลาสองถึงสามปีกว่าจะศาลจะตัดสินนะ ส่วนพ่อแม่เขาเนี่ยเพิ่งลงมาเมื่อกี้ก็ ก็ร้องห่มร้องไห้แล้วผมก็ไม่รู้จะจะอธิบายเขายังไง ก็ก็ก็พูดไม่ออกเงินครับว่า พ่อแม่เขาก็อยากจะรับลูกกลับไปอยู่ แม่ไม้ถึงขนาดบอกขอศาลว่าให้ประกันลูกไปสักเดือนหนึ่งได้ไหม ปีใหม่เนี่ยแล้วเดี๋ยวกลับมาติดคุกต่อเพราะปีนี้ไม่ได้เจอลูกเลยเจ็ดเดือนแล้ว ก็แนวทางก็คงต้องให้รอการตัดสินใจของเขานะ เพราะตอนนี้ผมก็หมดปัญญาไม่ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง
ก็คือกระบวนการที่ว่าในชั้นนี้ก็คือชั้นต่อไปก็คือจะอุทธรณ์หรือว่า
จะยื่นใหม่
ตั้งต้นยื่นใหม่
หรือจะไม่ยื่นเลย มันมีทั้งเยอะแยะ
ถ้าไม่ยื่นเลยมันก็จะแนวทางการสู้ในกระบวนการยุติธรรมตามกระบวนมันจะเป็นยังไงครับถ้าไม่สู้เราก็เคยแบบถอนทนายเคยอะไรแล้วมันจะมีกระบวนการวิธีอะไรอีก
ก็ ก็มันมี ไม่มันก็ คือเรื่องการประกันตัวกับเรื่องการสู้คดีมันคนละเรื่องกัน
อ่า
มันก็มีนักโทษเยอะแยะที่เขาไม่มีเงินประกันตัวหรือเขาไม่ได้รับการประกันตัวด้วยเหตุผลใดๆเขาก็ต่อสู้ไปจนศาลตัดสินแค่คดีเชลแอนไง
อืม
ที่ก็ตายในคุกบ้างจนในที่สุดศาลฎีกาตัดสินยกฟ้องอ่ะ แล้วเขาไม่ได้รับการประกันตัว คือ โดยหลัก โดยโดยกฎหมายไทยเนี่ยที่ที่ที่เขาตีความกันเขาก็บอกว่าถ้าคุณถูกฟ้องเป็นจำเลยในศาลในคดีอาญาคุณต้องถูกขังคุกไว้เว้นแต่จะได้ประกันตัว หรือมีหลักทรัพย์มีเงินประกันตัวไป คราวนี้ถ้าถามว่าถ้าเขาไม่ยื่นประกันตัวเพราะเขายื่นก็ไม่มีประโยชน์อะไร เขาเอาเวลานั้นไปศึกษาหาการต่อสู้คดีดีไหมมันมันคนละเรื่องกัน เขาก็คงก็คงติดอยู่ในคุกกันแหละถ้าเขาไม่ยื่นมันก็มีสามทางอุทธรณ์คำสั่ง ยื่นใหม่ หรือไม่ยื่นเลย ครับ ซึ่งก็เป็นไม่ได้
ที่บอกว่ามีความเห็นแตกต่างกันระหว่างอัยการทนายความกับกับของตัวจำเลยเองเรามีความเห็นต่างกัน
ผมไม่ไม่ไม่เคยเป็นจำเลยอัยการทนายความและผู้พิพากษา คือในฐานะทนายของจำเลยเนี่ย จำเลยในคดีอาญาผมยังยืนยันในหลักการว่า ต้องได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวทุกครั้ง เว้นแต่มีเหตุจำเป็น คราวนี้ไอ้ข้ออ้างที่บอกว่าถูก ถูกกล่าวหาในคดีที่โทษสูงเนี่ย กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามันไม่ได้กำหนดไว้ ทนายจำเลยเห็นว่าไม่ต้องเขียน เพราะว่าตำรวจมันกล่าวหา ข้อหาโทษสูงสูงประหารชีวิตก็ได้ เพราะในระบบของเราอะเราก็รู้ว่าเรากระบวนการยุติธรรมในชั้นพนักงานสอบสวนมันมาตรฐานมันได้แค่ไหนยังไงใช่ไหมเอาถุงดำครอบหัวแล้วให้รับสารภาพก็ยังได้ เพราะฉะนั้น กฎหมายเขาไม่ได้เขียนว่าคุณถูกกล่าวหาในโทษสูงหรือหลายๆคดี และจะไม่ให้ประกันตัวเพราะเขาถือหลักเลยว่า บุคคลเป็นผู้รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนเนี่ย คุณเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่จนกว่าคุณจะได้รับการตัดสินถึงที่สุดว่าผิดผิด อันนี้เป็นความเห็นที่ผมแตกต่างจากศาลแน่นอน ข้อสองก็คือว่าการกำหนดเงื่อนไขและถูกกล่าวหาว่าผิดเงื่อนไขเนี่ยแปลว่าอะไร เพราะตำรวจเขาก็มีสมมติว่าคุณไม่ถูกกับตำรวจโรงพักเนี้ยคุณออกไปเขาก็จับคุณอีกเขาหาโน่นจะจับคุณอีกหาว่าไปทำผิด คือทุกคดีมันเป็นคดีที่ต้องพิสูจน์ โดยเฉพาะคดีนี้เมื่อผมเคยพูดกับผู้บริหารศาลอาญาหลายคนว่ามันเป็นคดีการเมือง เด็กพวกนี้ทะเลาะกับรัฐ ไอ้รัฐเนี่ยมันก็ต้องตั้งข้อหาอยู่แล้วมันจะให้มันมาชื่นชมเอาดอกไม้มาให้เด็กได้ไง เพราะฉะนั้น คือผมไม่เห็นมีเหตุผลที่นี่ความเห็นที่แตกต่างคือผมไม่เห็นมีเหตุผลใดๆที่ ที่เขียนไว้เลยเออถ้าเด็กคนนี้ ตั้งใจที่จะไปฆ่าพยาน หรือตั้งใจจะหลบหนีทุกคดีเขาไปมอบตัวเนี่ยถ้ากำลังไปจับได้ที่ชายแดนเขาหลบหนีโอเค ถือว่าคุณพยายามจะหลบหนีออกจากอำนาจศาลไม่ให้ประกันเนี่ยได้มีเพราะมันมีอยู่แค่สองเหตุเอง หรือจะไปก่อให้เกิดพยานอันตรายอื่น พยานอันตรายอื่นแปลว่าอะไรคือหมายความว่าคุณประกาศเลยว่าออกไปฉันจะไปฆ่าพยาน ออกไปจะไปเผาบ้านนายกเนี่ยอย่างนี้โอเค แต่เด็กพวกนี้เขาต่อสู้ตามวิถีทางที่ถูกกล่าวหาว่าผิดโดยรัฐโดยตำรวจ เพราะฉะนั้น ความเห็นที่ขัดแย้งกับผมกับอัยการคือผมไม่เห็นด้วยคดีนี้ที่เด็กไม่ได้ประกันตัว สำนักงานอัยการสูงสุดโดยอัยการกองต่างๆเนี่ยเขาคัดค้าน เพราะเหตุผลว่าโทษอัตราสูง ออกไปแล้วจะไปทำความกระทำความผิดอีกเขาก็คัดค้านด้วยนะอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่า ทนายแผ่นดินเนี่ย มันต้อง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 พิจารณาตัวเองเหมือนกันครับ ครับ สรุปว่าไม่ได้ประกัน
ครับผม
พูดตั้งยาว <laughs> ไต่สวนมาสองอาทิตย์ไม่ได้ประกัน
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ปีนี้กระบวนการยุติธรรมยังคงดำเนินไปขบวนการราษฎรก็ประกาศว่าจะขับเคลื่อน อย่างน้อยๆจะมีการล่ารายชื่อเสนอกฎหมายเข้าสภาจัดการชุมนุมติดตามความคืบหน้า เป็นวาระหนึ่งวาระสองในสภาไม่ว่าจะลงมติคว่ำร่างปัดตกหรืออย่างไรก็ตามอาจมีการขยับเห็นการชุมนุมอีกครั้ง การต่อสู้มีกระแสสูงกระแสต่ำทั้งในทางการเมืองและในชีวิตจริงชีวิตส่วนตัวไผ่ดาวดินหนึ่งในแกนนำสำคัญของขบวนการเคลื่อนไหวราษฎรและแกนนำกลุ่มทะลุฟ้าเคยกล่าวไว้ว่า คนมากก็สู้คนน้อยก็สู้เหลือคนเดียวก็จะสู้ เพนกวินพริชวารักษ์เคยกล่าวไว้ว่า คุกอาจขังดวงดาวได้แต่ไม่อาจกักขังแสงของดวงดาวได้ อานนท์นำพายืนยันไว้ว่าเราเดินมาไกลเกินกลับไปนับหนึ่ง ขอยกข้อความเหล่านี้ ทิ้งฝากและรับปีหกห้าชะตากรรมอยู่ในมือทุกท่านอย่าปล่อยให้พายุที่โหมกระหน่ำส่างซาลงไปเองแม้มันสงบลงไปเองได้แต่จงคิดท่าร่ายรำท่ามกลางสายหาฝนเถิด ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ขุนแก้วรอริน channel ด้วยนะครับขอพลังจงอยู่คู่ทุกท่านเสมอหลังจากนี้อาจจะมีการเปลี่ยนรูปแบบเป็นรอริน channel ฝากติดตามรับปีหกห้า ด้วยนะครับ